คือหลังทำเนี่ยคนไข้กลับมายิ้มได้นะครับเพราะปอนก็เป็นคนที่มีความสุขจากการรักษาด้วยวิธีนี้เหมือนกัน การตัดพังผืดหลุมสิวโดยใช้ลมเนี่ยก็ทำให้คนไข้มีความสุขได้นะครับ คงไม่มีใครอยากจะพักหน้าโดยการรักษาหลุมสิวนานถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ เพราะการรักษาหลุมสิวในนิยามเดิมๆเนี่ยตัดพังผืดการเลเซอร์นะครับ การแต้มกรดล้วนแล้วแต่มีระยะพักฟื้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2-4 สัปดาห์แน่นอนครับ บางคนอายุเยอะนะครับ มีผลข้างเคียง PIH เป็นฝ้าเป็นรอยดำจากการรักษาหลุมสิว ผิวบางลงไวต่อแดดเนี่ยการใช้ตัดพังผืดแบบก๊าซ CO2 เนี่ยปอเลยมองว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนไข้ที่มีงบประมาณจำกัด ไม่สะดวกในการพักฟื้นนานนะครับและอยากเห็นผลลัพธ์ที่มีความเปลี่ยนแปลงชัดเจน เพราะเราไปแก้ไขผังผืดหลุมสิวการตัดวิธีนี้เนี่ยปอนมองว่าแตกต่างกับวิธีอื่นนะครับเพราะว่ามันใช้ก๊าซ CO2 เข้าไปซ้อผังผืดได้นะครับแล้วก็ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังทำให้สร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ไม่ทำให้เกิดแผลมากเกินไป คนไข้ก็จะไม่ได้บวมเยอะนะครับแล้วก็มีความสุขเพราะว่ามองหน้าตัวเองเนี่ยมันดูฟูขึ้นหลังทำเลยและที่สำคัญคือผ่านไป 3-7 วันเนี่ย follow up ติดตามมาคนไข้แทบจะทุกคนเลยบอกว่ามันพักฟื้นน้อยมากๆ แล้วมันเจ็บตัวเนี่ยแค่หนึ่งรอบเนี่ยก็รู้เรื่องเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันมีความฟู ผิวมีความยืดหยุ่น หลุมมันแนวโน้มดูว่าจะตื้นขึ้นในระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่สะดวกพักหน้ามีเวลาพักฟื้นน้อยนะครับไม่สะดวกที่จะไปทำหัตถการเยอะๆหลายๆอันและเสี่ยงหน้าเป็นฝ้าเนี่ยแนะนำว่าส่งรูปมาประเมินกับปอนได้เลยนะครับที่ DRC Clinic เพราะเราเน้นรักษาหลุมสิวเฉพาะบุคคล และที่สำคัญคือหลุมสิวมีหลายชนิดครับต้องรักษาที่สาเหตุไม่อย่างนั้นเนี่ยหลุมสิวคุณจะไม่มีทางดีขึ้นได้แชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนที่เป็นหลุมสิวว่ามารักษาที่ต้นเหตุด้วยนะครับ